วิชานะครับกับนัทฟอลส์ไนน์วันนี้มาขอพาเปลี่ยนจาก UCL เนี่ยไปดูในเรื่องของแชมเปี้ยนชิพกันบ้างอันนี้ก็น่าสนใจนะครับวิชานี้นะทางด้านของดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับที่จะเจอกับทางด้านของซันเดอร์แลนด์นะครับสำหรับในเรื่องของสถิติณขณะนี้นะครับต้องบอกว่าดาร์บี้นั้นหล่นไปอยู่อันดับ 19 แล้วครับยังถือว่าพื้นที่มันไม่ปลอดภัยครับยังอันตรายอยู่นะครับผมนะผลงาน 5 เกมหลังสุดของทางด้านของดาร์บี้ตอนนี้ต้องใช้คำว่าย่ำแย่ได้เลยนะครับแพ้ไปถึง 4 เกมนะครับแล้วก็ทางด้านของเสมอในแค่เกมเดียวเท่านั้นโดยเกมนั้นเนี่ยก็แพ้เรตันโอเรียนนะครับทีมจากลีกวันแล้วก็ต้องแพ้จุดโทษไปอีกนะครับช่วงนี้ต้องบอกว่าดาร์บี้ทำอะไรก็พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเหลือเกินนะครับไม่ดีเลยนะครับอย่างเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านแพ้ทางวัตฟอร์ดไปอีกนะครับผมนะทำให้สถิติตอนนี้ย่ำแย่สุดๆไปเลยนะครับส่วนทางด้านของซันเดอร์แลนด์ครับทีมอันดับ 4 ยังคงมีลุ้นที่จะเลื่อนชั้นแบบเพลย์ออฟหรือนะครับทำคะแนนเพื่อจี้ทางด้านของทั้งลีดแล้วก็ทางด้านของเบอร์ลี่ในการไปลุ้นนะครับพื้นที่ที่จะขึ้นไปอัตโนมัติอยู่นะครับซันเดอร์แลนด์ในตอนนี้ 5 เกมหลังสุดของพวกเขานะแพ้แค่เกมเดียวนะครับชนะไป 2 แล้วก็เสมอ 2 เกมนะครับอย่างเกมล่าสุดก็เจ๊ากับทางด้านของเบอร์ลี่อีกหนึ่งคู่แข่งในการเลื่อนชั้นโดยตรงมาได้นะครับยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ยังคงทำผลงานได้ดีเวลาเจอกับทีมใหญ่ๆนะครับแต่ว่าเวลาเจอกับทีมเล็กๆนั้นยังต้องเน้นต่อเนื่องนะครับสำหรับในเรื่องตัวผู้เล่นในวันนี้ครับแน่นอนว่าดาร์บี้ครับจะมีทางด้านเจอรี่เยสนะครับและคอรีเทเลอร์เป็นตัวสำคัญในเกมรุกครับส่วนทางด้านของ ซันเดอร์แลนด์นะครับวันนี้ครับจะได้ทางวิลสันไอซิดอร์นะครับและก็ทางด้านของโจบเบลลิงแฮมนะครับน้องชายของจูดเบลลิงแฮมเป็นตัวสำคัญในเกมวันนี้ครับก็อย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้ครับแกะเขาเหล็กดาร์บี้เคาน์ตี้นั้นย่ำแย่เหลือเกินครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเกมในบ้านนอกบ้านรายการต่างๆครับถือว่าค่อนข้างที่จะโคม่าเอาเรื่องเลยส่วนทางด้านของซันเดอร์แลนด์ยังคงมีแรงจูงใจในการทำคะแนนเพื่อที่จะลุ้นเลื่อนชั้นต่อไปนะครับหลายๆคนอยากจะเห็นเจ้าแมวดำวันนี้กลับไปโลดแล่นในพรีเมียร์ลีกครั้งหนึ่งซึ่งตอนนี้ทางด้านซันเดอร์แลนด์ก็กำลังพยายามอยู่นะครับผมมองว่าวันนี้ครับทางด้านของแมวดำซันเดอร์แลนด์อาจจะมีความเฉียบคมกว่าแล้วกันในการไปเอา 3 คะแนนในบ้านของทางดาร์บี้เคาน์ตี้ได้นะครับวันนี้ชอบซันเดอร์แลนด์เป็นพิเศษเลยนะครับส่วนใครอยากจะมองเห็นดาวครับผมก็วันนี้นะทางด้านของซันเดอร์แลนด์นั้นน่าจะมีดาวให้เห็นด้วยนะครับผมนะอาจจะไปถึง 3-4 เลยก็ว่าได้นะครับยังไงก็ติดตามทางด้านของผมนัทฟอลส์ไนน์กันไปด้วยแล้วมาเจอกันนะครับผมนะ